สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องปั่นไฟเบนซินนะครับ ยี่ห้อโปโล รุ่น KT-6500-DDC นะครับ ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่มีมากับเครื่องนะครับจะมี ล้อนะครับตัวมือจับ ปลั๊กตัวผู้นะครับ2ตัวตัวถอดหัวเทียนนะครับใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้าอยู่ในนี้นะครับ สเปคของเครื่องตัวนี้นะครับแรงดันไฟอยู่ที่220โวลต์ ไฟออกสูงสุดอยู่ที่ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ด้านหน้าของเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นลูกบิดกุญแจสตาร์ทนะครับจะเป็นลูกกุญแจสตาร์ท ไฟ DC นะครับ12โวลต์ น็อตปัดบอกโวลต์นะครับ เบรกเกอร์ปลั๊กต่อกาว ปลั๊กตัวเมียนะครับ3อันนะครับ ตัวด้านบนตรงนี้นะครับช่องด้านบนจะเป็นช่องใส่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้ความจุอยู่ที่25ลิตรนะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นช่องบอก น้ำมันที่เหลือนะครับ ด้านข้างของเครื่อง ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดดึงสตาร์ทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นก๊อกเปิดปิดน้ำมันนะครับ ช่องนี้จะเป็นโช้คนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใส่น้ำมันเครื่องนะครับสินค้าตัวใหม่ทุกตัวยังไม่มีน้ำมันเครื่องใส่ไปนะครับต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง เครื่องกันดูนะครับ จะลองซื้อเครื่อง โอเค ขึ้นแน่น โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ